หมีเฮสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Huawei MatePad T8 นะครับผมเป็นแท็บเล็ตราคาย่อมเยาครับผมราคาไม่ถึง 4,000 นะครับผมตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นแบบที่เป็น Wi-Fi นะครับผม ไม่ใช่ตัวที่ใส่ซิมได้ ตัวนี้ได้มาจากJD Central นะครับผมเป็นตัวที่ Pre-order มาตอนที่ผม Pre-order เนี่ยเขาจำหน่ายในวันที่ 13 มิถุนาถึงจะเริ่มชำระเงินและก็เริ่มส่งของนะครับผม ได้มาในราคา 3,690 บาทครับผมของแถมเยอะมากเลยแล้วก็ผมใช้กับบัตร Citibank นะครับผมซึ่งสามารถ ผ่อนได้ 0% 4 เดือนก็จัดไปครับผม ในส่วนของแถมเนี่ยก็จะมีการ์ด 64 นะครับผม 64 กิก เจ้าเคส แล้วก็ปากกา แล้วก็แท่นจับเจ้าตัวแท็บเล็ตนะครับผม เดี๋ยวพอเรา จ่ายตังไปแล้วเนี่ยในวันที่ 13 เนี่ยแล้วก็ได้ของ ซึ่งจริงการส่งเนี่ยถือว่าไวมากเลยนะครับผมประมาณ วันกว่าๆเองมั้งเนี่ยของก็มาส่งแล้วนะครับผมแต่ว่าสภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผม ก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะเป็นยังไงนะครับผมรถที่มาส่งเนี่ยเป็นรถ เขาเรียกว่าอะไรรถ2แถวหลังคาสูงกระบะ2หลังคาสูงนะครับผมของทางบริษัท ก็มาเปิดดูนะครับผมว่าด้านในมีอะไรบ้างด้านในก็จะมี bubble ชิ้นใหญ่ airbag นะครับถุง1ถุงนะครับผมแล้วก็ มีกล่องนี้น่าจะเป็นปากกานะครับผมใช่เป็นปากกา แล้วก็มี memory ยี่ห้อนี้นะครับผม64 กิกะไบต์ ส่วนนี้ก็เป็นแท่น จับซึ่งมีน้ำหนักพอสมควรเลย อันนี้เป็นเคสหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาดูเจ้าตัว MatePad เนี่ยนะครับผมประกันซินเน็กนะครับผม ว่าแล้วมา ลองแกะดูกันเลยนะครับผม ก็ถ้าแกะเนี่ยเดี๋ยวจะขอแกะจากไอ้เจ้าของ bundle ที่ให้มาก่อนนะครับผม ล่าสุดที่ผมอัดลงเสียงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้แถมเป็นเซตนี้แล้วนะครับผมรู้สึกจะแถมเป็นอีกเซตหนึ่งก็ลองไปตามดูกันนะครับผม เจ้านี้ก็คือเคสนะครับผม ก็ จับดูคุณภาพก็ใช้ได้นะครับผม ไม่ถึงกับก๋องแก่งมากนะครับผมก็จะเป็นเทปแบบกาวนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรกาวใช่ไหมที่แบบติดแล้วลอกได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่มันติดตามรถอ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็เป็นอะแดปเตอร์อีกอันนึงเป็นอะแดปเตอร์กับเมม64ส่วนนี้น่าจะเป็นปากกาครับผม ปากกาก็ไม่มีอะไรมากครับผมปากกาสำหรับแท็บเล็ต Android นะครับผมไม่ต้องชาร์จไฟมีจุกแม่เหล็กแป้นปากกานี่จะมีจุกยางรองนะครับผม หัวท้ายเป็นคลิปแม่เหล็กครับผม เจ้าตัวนี้แท่นจับนะครับผมเป็นแบบพับได้นะครับผมตัวนี้มีน้ำหนักพอสมควรเลย ยังแน่นหนาดีครับผมยังของใหม่ยังซิงอยู่นะครับผม ตัวนี้สามารถพับเก็บใส่กระเป๋าได้นะฮะ ดึงฐานปรับระดับต่างๆนะครับผม อันนี้เข้าท่าเผื่อเอาไว้วางอย่างอื่นได้ด้วย ว่าแล้วก็จะมาดูเจ้าพระเอกของงานเลยเจ้าตัวเครื่อง อันนี้จะเป็น unbox เฉยๆนะฮะไม่ได้มีทดสอบไม่ได้มีอะไรด้านหลังก็จะแจ้งรายละเอียดของเจ้าตัวเครื่องนะครับ Octa Core หน้ากว้างของจอ 80% แบต 5,001 นะครับผม EMUI 10 นะครับผม ในนี้เขา warranty ว่าสามารถชาร์จได้แล้วใช้งานได้นานถึง 12 ชั่วโมงนะครับผม เท่าที่ผมทดลองใช้มาก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ชาร์จบ่อยชาร์จอะไรมากมายนะครับผม ก็ มาลองแกะซีลดูกันครับผม เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ ผมในถุงพลาสติกนะครับผม ด้านในก็จะมีกล่องเล็กๆอยู่อีก2กล่องนะครับผม กล่องแรกนี่จะมีเข็มแทงซิมซึ่งเครื่องนี้ไม่มีซิมนะครับผมแต่จะเอามาสำหรับแทงเพื่อถอดใส่เจ้า SD card นะครับผม ด้านในนี้ก็จะมี คู่มือกับใบรับประกันครับผมซึ่งมีหลายภาษาครับผม แล้วก็ในนั้นแน่นอนครับมีภาษาไทยด้วยนะครับผม ส่วนใบเล็กอีกใบนี้ก็เป็นใบรับประกันนะครับผม สายชาร์จที่ให้มาก็จะเป็น ไมโคร USB ครับผม ส่วนไอ้เจ้าอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นที่ชาร์จเนี่ยนะครับผม ทีนี้ก็มาดูเจ้าตัวเมนของเรานะครับผมก็ วัสดุ ถือว่าโอเคนะผมว่าจับแล้วมันไม่ก๋องแก๋งอะทีแรกคิดว่าจะซื้อไอ้ iPad เขาเรียกว่าอะไรโทษทีแท็บเล็ต1,000 กว่าบาทแต่พออ่านรีวิวไม่กล้าซื้ออ่ะกลัวเรื่องวัสดุกลัวเรื่องคุณภาพแล้วแม่งแบรนด์แม่งไม่มีด้วยไง ก็เลยอันนี้แหละซื้อมาลองเขียน งานอะไรเล่นๆดู ราคามันแค่ 3,000 กว่าบาทเองต้องตัดสินใจซื้อเครื่องนี้นั่งอยู่ในห้องน้ำมาแล้วกดดูมันเด้งมาใน Facebook ก็เลยเข้าไปดูก็เลยเสร็จเลยเรียบร้อย นะครับผมตรงนี้ก็เป็นถาดใส่ซิมนะครับเข็มแทงซิมไม่ใช่ใส่ซิมถ้าเป็นรุ่นอื่นจะใส่ซิมกับการ์ดอันนี้จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นใส่การ์ดอย่างเดียวขออภัยด้วยก็จะมีกล้องนะครับผมไม่ต้องคาดหวังกับ กล้องในราคานี้นะครับผมบอกไว้เลย <laughs> ก็พอถ่ายได้นะครับผม วิดีโอก็ได้ที่ HD นะครับผม ลองเปิดการทำงานดูทดสอบคร่าวๆนะครับผม ไม่มีอะไรมากอันนี้เอามา รีวิวให้ดูเฉยๆไม่ใช่รีวิวดิ unbox ให้ดูเฉยๆนะครับผมแล้ว ใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีเวลาจะมา ถ่ายเป็นโปรแกรมไปแล้วกันที่เกี่ยวกับงานกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วครับผม หากชอบใจฝาก Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆเอามาฝากกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ